น.สท.หญิงชุติภา แสงแก้ว เสนอวัดถ้ำเขาเงิน ถ้ำเขาเงินตั้งขึ้นเมื่อ พ.ศ. 2300 เดิมชื่อว่าวัดเขาเอน เป็นที่พักสงฆ์มีพระพานได้ปักกลดอยู่ ราษฎรบ้านถ้ำเขาเงินได้มีจิตศรัทธาจึงนิมนต์ท่านจำพรรษาอยู่ ณ ที่พักสงฆ์แห่งนี้ ท่านได้ชักชวนราษฎรบ้านถ้ำเขาเงิน ร่วมกันบริจาคทรัพย์สร้างเสนาสนะ เพื่อใช้เป็นที่พักสงฆ์และบำเพ็ญกุศล ท่านมีความรู้ด้านสมุนไพรใช้รักษาโรค ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่พักสงฆ์แห่งนี้ถึง 41 พรรษาจึงมรณภาพลงในปี พ.ศ. 2341 พระพารัตแก้วได้ร่วมกับราษฎรในท้องถิ่นซ่อมแซมถาวรวัตถุ นอกจากนั้นท่านยังมีความรู้ด้านยาสมุนไพร ท่านได้มรณภาพลงในปี พ.ศ. 2361 ต่อมาได้มีพระธุดงค์เดินทางจากภาคเหนือได้มาปักกลดอยู่ในถ้ำราษฎรจึงนิมนต์ให้มาจำพรรษา ณ วัดแห่งนี้ท่านเป็นพระวิปัสสนาและมีอิทธิปาฏิหาริย์สามารถจุดเทียนเดินในน้ำได้ ในสมัยพระแดงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสท่านได้ก่อสร้างอุโบสถและบูรณะวัดให้มีความเจริญ ราษฎรในหมู่บ้านจะเรียกท่านว่าหลวงพ่อแดงพุทโธ มีเวทมนต์และคาถาอาคมสามารถกู้ต้นตะเคียนที่จมในแม่น้ำหลังสวนขึ้นมาได้ นอกจากนี้ท่านยังมีความสามารถรักษาโรคภัยได้ ด้วยการใช้นิ้วชี้เพชรรักษาโรค ท่านได้สร้างเจดีย์หน้าถ้ำเขาเอน และยังก่อสร้างไม่เสร็จท่านได้มรณภาพลงในสมัยพระอินทร์ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดถ้ำเขาเอน วัดถ้ำเขาเงินท่านได้ก่อสร้างอุโบสถหลังคามุงจาก และได้รับการบูรณะเมื่อปี พ.ศ. 2500 ในสมัยปลัดฐานัน คงจิต ฐิตสีโล ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดถ้ำเขาเงิน ได้รับการพัฒนาบูรณะมาโดยตลอดได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อ พ.ศ. 2436 ปัจจุบันวัดถ้ำเขาเงิน อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร เป็นแหล่งท่องเที่ยวในเส้นทางแสวงบุญที่สวยงามและแปลกตา ส่งเสริมให้ประชาชนนักท่องเที่ยวเข้าวัดทำบุญปฏิบัติธรรมในวันพระและวันสำคัญต่างๆ